สวัสดีครับเป็นทางช่องนะครับอนาวินเวสโซล่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเตะบอลนะทั้งที่ตันเตะชนทานนะแล้วเตะไข่ นะครับ แล้วชื่อนี้นะเดี๋ยวเราจะมา ได้ร้านตันเตะชนทานแล้วเตะ นะครับ เดี๋ยวให้ขอขอบคุณดูหลายคน นะครับนี่เดี๋ยว นะสามารถตันเตะ ปุ๊บมาเตะปุ๊บแล้วเตะนะเตะสิ หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเจ้านะครับหนึ่งหยุดไลห้าแต่ก็เดี๋ยว หนึ่งอะ ตันเตะ ตอนซ้ายนะครับ ตันเตะเทนะครับเพราะว่าเตะเอ็มบอลนะครับอีซ้ายแล้วตบหัวขวาครับพอขอบคุณมาก